ชีวิตเฮาเอง
อืมอืม
ถ้าหาบ่รอดมาไผสิเบิ่งเฮา
เออคืออันผู้สาวอยู่ใต้นะกะโทษนำๆอยู่ อันนี้นี่บ่
ผู้สาวยังโทรนำๆอยู่
อืมเฮาว่า
เอาแหละพี่น้องเอ้ย
เฮาเว้าใส่หมู่นะเฮาตั้งสติแบบนี้คำลาน่ะฮู้ชุดตาเดียวน่ะเฮาสิอยู่เฮาสิเอาเฮาว่าอันนี้ เขาเพิ่นมีลูกมีเต้าเนาะก็ก็บ่ได้ขี้เกียจลูกเต้านะ
แม่น
ลูกเต้าน้องยังน้อยบ่ประตู
จนว่าเป็นครอบครัวให้มัน
โอ้ก็ย่าแล้วประตูเอ้ย
ก็ยามก็ยานี่เนาะคำมาเจ้านี่สิไปสร้างน้ำลานนี่สิพอได้เท่าไรเท่านี้ล่ะเนาะ
บ่สร้างแล้วประตู
มานี่
อายุป่านนี้แหละก็พากันอยู่กันกินไป
อยู่ อยู่อยู่ลูกนี่มาคิดตัวนี้นะคำเฮาตายก่อนนี่เมียนี่จะไว้อยู่กระดูกเฮานะ
แม่นบัด
คำเมียไปก่อนเฮาเนี่ยเขาจะไล่เฮาหนีอีกพอคิดฉะนั้นนะ
เขาไล่แล้วหนีแล้ว
อ่าอันนี้
อืม
บ่แม่นลูกเขาเนาะ
ก็
อืมอืมน้อยหนึ่ง
นั่นแหละ
จังหวะยากแต่ตัวนี้แล้วก็จะมาคิด
บัดลูกหลานเขาสิไปเอาเจ้าเขาก็บ่ไปแล้วเจ้าบ่ได้รู้เว้ย
บ่แล้ว คำว่าคืออันนางอันนะฮู้ชุดแต่เดียวเนี่ยจำเป็นแล้วเนาะ
อืม
อืม
คำว่าเมียไปก่อนก็ว่าขายมูลก็หนีแล้วแม่นบ่
ประตูคิดถึกแล้ว แม่น
อืมขายมูลก็หนีแล้วแม่นบ่
แม่น
อืมอันนี้ผัดมูลผัดมูลกับลูกผัวเก่ากับลูกเจ้าหัว
เขาบ่หักเขาให้อยู่ตอนแม่เขาอยู่แล้ว
<laughs> มันก็นั่นแหละเนาะคือ
เออ
สำนั่นแล้วจังได๋
อืม
แม่เขาบ่อยู่เขาก็ไล่หนีนี่จากเจ้าเป็นผู้ใดมาแล้วสิได้
บ่รู้ ไล่หนีละ เขาน่ะเคยดีอยู่หักย่านว่า
อืม
ก็เว้าบ่ได้เดะบางเทื่อเขาดีเขาก็เออเบิ่งแยงต่อไปก็
เขาน่ะ เออ
มัน
มี
ก็ลายอยู่หัก
บ่มันมันชวนหน่อยนะ
ชวนน้อย
ชวนหน่อย
พันคนมีดอกคนหนึ่งเนาะ
เว้าบ่ได้
อืม
เขาคือตะดองเขาอยู่เมืองไทย
มันชวนน้อยคนของมือ
อันนี้เขาอันเขาว่าอย่างนี้ตะดองเขาเองเนี่ยนะ
อืม อืม
เมียตายแล้วได้ชากี่ปีขึ้นไปเอาเมียอยู่ภูเขาเอิ้นภูดอกก็ภูเรียกบ้านคำดอกคำเนือยเนาะ
อืม
มาแล้วพอได้สามปีได้นอนเลยล่ะบัดนี้
อืม
มีลูกเก่าน่ะสองคน
อืม
เขาก็มาได้จากกรุงเทพโอ้ยหายห้องท้องแตกเนาะ
พู้น
โอ้ยก็แม่นว่าเอาคืนได้เอาคืนแล้วอีพ่อนะ
อืม
เอาพอพอออกมาเนี่ยไม่ได้คิดจะดีแล้วของเมาเหล้ามาแล้วตีฮะ
อ่ะแบบนั้นแหล้วประตูเอ้ยความดีอะ
เออเออ ความดี
ความดีมันสิเอาชนะทุกอย่างเด้ประตูเอ้ย
ลาบ อืมเออความดีเอาชนะได้เบิด
อืม
บ่ได้คิดจะดีนำพอเก่านะเนาะกินเหล้ามาแล้วตีหล่นเนาะเขาเป็นหัวจักคว้าเขาเปิดประคงเทพเพื่อที่ได้อันแม่เอาผัวไม้เจ้าเอาตาดองเฮาน่ะ
อื ม อ
เมื่อนั้นปลาไหลกระแตได้กระแตหกตัวจังว่าหักเอาแต่บุญเนาะมันก็แม่นคือเพิ่นกล่าวไว้แหละเนาะ
ืม อืม
เอาแต่บุญไปได้ทำไปห้อยยางเพิ่นว่า
พู้น
ถ้าบุญบ่มีเลยเฮ็ดได้ก็คือเก่า
อืม
อัน คาดได้บ่หอนเสียคาดเป็นเมียบ่หอนห้างเนาะ
เป็นได้พ่อตู้
คาดจะได้บิดเวิร์นมาคืนอกเจ้าเพิ่นว่าเอามันมันบุญเนี่ยว่ะแม่นบ่
บุญเจ้า
ขาดสิได้
อืมบิน
บินเวิร์น
บิน
เจ้ยจืด
มาคือนก
เวิร์น
หนี
เจ้า
เวิร์นมาคือนกเจ้า
คาดบ่ได้ก็บินเจ้ยจืดหนีเนาะ
แม่น
อืม
คาดบ่ได้ก็ บินเจ้ยเจิดหนี
บินจ้อยเจิดหนี
อ่าหนีแล้ว
เอาแล
คือแล้วนี่มัน้นี้เลย
อาจังมามันก็จะว่าเอาแต่บุญไผคือเว้า
ว
อืม
ก็มันก็เสี่ยงบ่เห็นนะอันนี้เว้า
แม่น
เว้าในชีวิตเนาะ
แม่นไผ
แม่น
ถือว่าถือถือถือดีก็ดีอยู่บ่ว่าแต่ลูกเจ้าลูกคอย
สิไปเห็นเนาะ แม่น
หากน้อยน้อยน้อยสินักนะ
แม่นน่ะแล้วเออเขาเจ้ามี
คิดว่าอุทธรก้อนเลือดเฮาเองนี่ก็ยังยังยากกว่ามือนี่เนาะ
แม่นเขาเจ้ามีของให้เขานะมาอาจจะมีชวน
แม่น
พลคน
ขนาดมีแท้ๆยังบ่มีเลย
หลายคนนี่ในบ้านนี่
อืม
ปันมูลให้ลูกเบิดเขาบ่เลี้ยง
เอาแล้ว
หนัก
นิ่งกันบัดนี้
นิ่งแล้วรถบ่มีผู้เลี้ยง
อ่าอยู่ไปบ่เหมาะแมะ
เออง้อเลยอันใดก็มีแต่ของลูกของโตหรือบ่มีเบิ่นบ่ ผู้ลังคนไอ้น้องยังเขา
ไผจะปันให้ว่าพ่อแม่ปันให้
ปันกะกะยาแล้วจะปันแหละ
บ่ปันกยาแล้วเนาะ
นิ่ง
เช่นเขาเบิดแหละ
แม่น
นิ่งกันบ่
นี่นิ่ง
ผู้นั่นก็ได้ผู้นั่นก็ได้ผู้นี้
ผู้นี้ก็ได้แหละอือ
เจ้าก็บ่อยากเลี้ยงน้องเจ้าก็บ่อยากเลี้ยง
ก็ได้
เออ
เจ้าก็บ่อยากเลี้ยงเอาแล้วพอได้สิเลี้ยงแถวบ้าน
ฮะ จังว่าบ่เห็นบ่แต่อันข้าว
เออข้อยนี่แหละสิเลี้ยง
แต่ปู้แต่
มัน
ถ้าว่าผมนั่นก็
ปู้เออก็แม่นมันก็มี
มัน มันคิดอย่างนั้นก็คือจะมันบ่คิดคือกัน
ไผไปคิดในนั้น
เจ้าจะเลี้ยงพระเมียจะเดือ
เออลูกเมียเจ้าได้ฉัน
เพราะนั่นเด้เพราะนั่นเด้เพราะว่า
เออ
ฮะ
บัดผัวเขาได้เขาคือบ่ให้เลี้ยงแกก็น้องเจ้าคือกัน
ยาวแล้วพ่อแม่เฮา
เออก็แม่นอยู่คำคำคิดได้เนาะ
มันแมนอยู่ เออ
โถ่เอ้ย
แล้วอาจังว่าแล้วเพิ่นจังว่าตะกี้น่ะเพิ่นซ้ำหนึ่งเพิ่นบ่ได้ปันนะ
มันบ่คือกันเนาะ เออ
อ่ะ
มันแมนขอประตูว่าเอาได้
จนว่าเพิ่นอยากตายก็ตายลูกหลานก็สิปันกันแล้วแต่
เออ
ขับตายได้ถึงบ่มันบ่ยืน
โอ
ได้ปัน้มูล บ่มันบ่ยืนแล้วเนาะพอท่านได้ปัน สร้างบ่ตายบ่ให้ถอดงาปลาบ่ตายบ่ให้ถอดเงียง
เอาแล้ว
เอ้า
จะถอดเงี่ยงมาเลยเนาะ
มันถอดแล้วมันตายแล้วอันนี้ก็แล้วของจะปันให้แหละเนาะปันมูลนี่มันบ่ยืนนะ
เออมันตายแล้ว ปันให้ลูกให้เต้ามันเลย
อืม
เห็นบ่คนทำบ่ยืนกับมือนี่
เจ้าให้ลูกแบ่งก่อนเลยเนาะ
ตะกี้เนี่ยโกยอือท่านได้ยังลำแบง
อันนั้นให้ลูกคนนั้นเด้ออยู่พุ่นให้ลูกคนนี้อยู่พุ่นเจ้าถอดมาเลยเด้นั่นนี่
หมดแล้วหมด หมดอายุก็บ่ยืน
แม่นบ่พ่อตุ
เห็นบ่คนเฮามันบ่ฮอด เจ็ดแปดสิบกับมือ ตะกี้นี่โอ้ยรุ่นนั้น
โต
พูดแล้ว เช็ดลูกเช็ดหลานเขาจะปันก็ปัน
แม่น
เพิ่นบ่ปันแท้ๆนะ
ลางเทื่อครับ จนพ่อแม่จากไปก็ยังบ่ได้ปั่นกันกับมี
มูลนะ ยังมาแล้วไอ้น้องเขาปันเนี่ยเขาเองเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ ปันเลย บ่ปันได้ลูกช่อจะได้เป็นของเอง
อืมลางเทื่อขายเฉยๆเลย
ถ้าผู้คือถือนะโทษ ชูกูบ่ได้ปันชูอยากได้ก็แล้วแต่ชูหาเองเด้อ
อืม
กูเลี้ยงใหญ่มาบ่แห้ง
นั่นแล้ว
แค่กับเพิ่นจะให้อยู่อะเพิ่นนั้นมัน
เพิ่นให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ต้องเบิ่งก่อน
และคือกันกับพวกมนต์พวกดนเนาะ
อืม
อืม
ตะกี้บ้านโคกมาเจ้านี่ก็เก่งในมนต์เนี่ยนี่สิเบิดเขาว่า
เก่งบ่ตะกี้
หัวโธ มีฮอร์โมนกับแก่บัดโคกนะ
แบบไรมุนกับแก่พ่อตุ
พอแพทย์เฮียนกับจัก
จังแหละอมนกับแก่นะพวกถ้อยสามเหลี่ยม
อ๋อไต่ขึ้นเลย
พอแพทย์เฮียนกับจัก
บ่ขึ้นข้าวนั้นมีแต่เอาผึ่งเนาะ
เออ
ถ้อยน่ะถ้อยสามเหลี่ยมนะมันแม่นสิหลายเหลี่ยมนะ
เจ้าเคยเห็นบ่พอแพทย์
โอ้
ตอกไปได้ ขึ้นไปนี่แหละเอา ตีนไปแล้วจับถอยเบื้องนี่ก็เอาหัวยอดแล้วก็แก้มาถอดถอนเอาถอยช่องเหลี่ยมนะ
เอาแล้ว
เขาตีนมันเหนียวแหละเนาะ
อืม
อืม
มันกับแก้
โถบ้านโคกหมดเท่าหนึ่งตอนมาคอยไปอยู่นะ เพื่อนอยู่ทางผู้จักพอเท่าประชังแหละ
ชื่อหยังชื่อพ่อเฒ่าหยัง
มันลืมแหละ
พูน
ต้นปลายยาง
บ่เป็นหยัง
หักลังอองแล้วมาหอนเทือนเนาะไปหลักเพิ่งอยู่เชิงสะอาด ถอยบ่ถอยสามเหลี่ยม
โตนเลย
หัวได้ว่ามืดมากเลยก็เห็นอะไรเราอะ
ลงบ่ทัน
รถเขาก็ฆ่าทิ่มแล้วของเขาอ้อมอยู่หลุมพอ
เขา เอาแล้ว
เอาเขาไปหลักเพิ่งเขาเนาะ
เห็นว่ามนต์ถอดตะปู
เพิ่งตะกี้บ่ยอได้เป็นชิปชาวห้างหัวมันได้เงินแล้วหลักเพิ่งเนาะ
อืมมีต้นเดียว
ในต้นเดียวนะ
บ่ได้โตนเลย
ว่ายได้ว่ามืดชุ่มแหลเราอะ ก็ลงมาพี่แล้วที่บอกข้อปัดไปแล้วเนาะ
อืม
ตะกี้มันป่าบงป่าไหลมันจะไปเว้าถึงเนาะ
อืม
มัดมัด ใบยางใส่แอลพร้อมแล้วพอมันตุ้นจังหน่อย
พอให้มันเป็นว่างาหางาฮักเนาะ
เออเออ พอมันสู่จังหน่อย พอดสิทุ่มไม้พอซอดกระดินแลนแล้วเพื่อนพยุงเงามันก็บ่ทันไหลๆเนาะ
ไข่เด้เนาะ
ว่ามันไก่เมื่อเฮือนกับละลายมือลังอองเลยเราก็ได้
หลังอง
อืมเอาอองแล้วคงโตนเนาะ
โอ้
หลักเพิงเขาเราอ่ะหลังละตายแล้วตมหมด
โอ
ปลายปีแล้วเท่านะ
้
ตั้งแต่พอแพทย์ยังไม่ได้เกิด
มันในนั้นได้เขาฆ่าแล้วเขามันอยู่ดงชมสะอาดเนาะ
อืม
พี่ประทองคนมาเที่ยวข้าวนะ ใครจะไปเห็น เขาฆ่าทิมแล้วก็หนีแหละ ผมประหลักพึ่งแล้ว <laughs> แต่ว่าโอ้มนกับแก่นี่เก่งได้ ถ้อยน่ะไม่ได้ถ้อยซ้ำเหลี่ยมดอกพอคุณกับแก่นะ
อืม
พวกธรรมดาเนี่ยก็มีอยู่มนเล็กหน่อยครับพวกถ้อยเรื่อยๆขึ้นมาเนี่ยเนาะอืม อันนั้นน่ะซ้ำเหลี่ยมแล้ว
เวทมนต์กลคาถา
อืม ปกตอกก็ไม่สิตอกหลายบาทได้สามบาทหนึ่งได้ปักื
อ ม
ค้อนน่ะปก
ขึ้นไปวิทย์กะคอออกแล้วก็ขึ้นไป
อืม อันนี้ กระพังนักว่าเนี่ยผมไม่ได้สามเหลี่ยม บาทเนี่ยบัด เหลี่ยมที่สามเลยก็เอาตีนพอได้กอดตัวนั้นพอได้
แต่ก่อนนี่ผู้เฒ่าเพิ่นสิไปหาผึ้งตลอดเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
เอาตีนกอดมันไม่หกอย่างเนาะ <laughs> เอาตีนนั่นจับทอยเหลี่ยมแต่บิดพอแล้วเอาหัวหย่อนมาทอนนะชุดนี้นี่ช่องเหลี่ยมเนี่ย
อืม
พอได้แล้วก็ขึ้นไปต่อต่อขึ้นไปเรื่อยๆได้
อืม
ผมมีแต่สามเหลี่ยมนะ อืม จังว่าโอ้คนวิชาเนี่ยพอแล้วอย่างไร ผมมนกับแก้แต่ปีนี้ก็กับแก้นี่แหละ
อืม
มันจะไปตกกว่าใหม่เนาะ
อืม
คำ คำเขามีมนต์กว่าเฮาเจ้าแล้วเขาสิปากแม่นบ่เขามีบ่ได้มนต์นี่กี่แม่นบ่
อืม
กูมือนี่มันบ่ค่อยมีแน่มันเจอมันจางคนเก่าก็ตายมาแล้ว
คือมันบ่มีเนาะ มันเบิดมันเบิด
อืม
เรื่องวิชาผมนี่มนต์ดีๆบ่แม่นดอกว่ามนต์สิฆ่าผู้ฆ่าคนมนต์ปัวปัวคนมนต์หยังคือกัน
อืม
อืม
แหล่บ้านหัวยาง
กูมือนี่ไม่ได้โตบ่ดีดอกหมู่ไห้นะ
เอ้าเอาของเฮียนใหม่ตะกี้นี่มันดีนี่จังซี่
เรื่องมนต์นี่ อันนั้นนะ
ก็มันสิเบิดมนต์น่ะ คือเจ้านี่ สิเอาให้ลูกเอาให้เบิดเจ้าก็ตายอีกเจ้าบ่ยืนนี่บัดนี้
โอ
แม่
้
แต่เพิ่นจังว่าคำให้ก็ให้ผู้อื่นผู้ใด
มาแก้กัน
อืมพอได้แก้ เพิ่นบ่ให้แท้ๆแต่คนตะกี้ให้ลูกนะ คำให้ก็ให้บ่เบิดบาดนี่มันจังบ่ดีคักน่ะเนาะเพิ่นจงไว้อีกในในท้องมันนี่
อืม
อืม
ถ้าพอมีสองความให้สองความ
มีสามให้สอง
อืมบัดสิตายเพิ่นลืมเสียบาดนี่พอลางคนเพิ่นตั้งใจได้นี่
มีสองให้หนึ่ง
คำสิตายเพิ่นก็เป่าเอาออกอีกเนาะ
อืม
อันนี้ลางเทื่อเพิ่นลืมเสีย บัดลางเทื่อก็ตายบ่ บ่จักที่ตายชั่วโมงเดียวมันก็บ่บ่ทันได้ให้ลูกแม่นบ่
อืม
แต่ว่าบ่เห็นว่ามันบ่ดีบ่ดีคือกับมันบ่แม่นมันดีมันเพิ่นบ่ได้ให้เบิดเนาะ
อืมอืมอืม
แม่
ก็เจ้าชิดให้เบิดแต่ก็ตายไวบาดนี้
อืม
คิดวิชาผมบ่รู้ก็เบิดแล้วจะชิดให้แหละเนาะ
อืมอืมอืม
คำเพิ่นให้ก็ให้เสียอันสองโตเขาว่าสามโตยังอีกได้โตหนึ่ง
ประตูพายก็มีบ่มุนแบบอันนี้นี่
บ่ได้มีหยังเรื่องมนต์
กระทาก็ใจปงใจป้องก็มีบ่
บ่บ่มีนะ
ที่ให้บ่บ่อย สูบน้ำให้บ่บ่อยกิน
จังว่าว่านนี่บู้เตก็เว้า
พอแพนเอาน้ำตู้ก้อนเรื่อยๆได้กระถาใจปอง
เออ <laughs> เขาว่าเฮามีแล้วบ่ จังว่าเว้าสุตะดองพังว่านโอ้ยคักแต่แท้เนาะมามา มามาอัดมาหันเด้อเพิ่นว่ามือไปแจกนี่
อันไหน
ความเว้านี่แหล้ว
อืม
คอยซอกหาเบิดเราก็เป็นอาจารย์กันเนาะ
เออ
คอยซอกหาเบิดนำมหาเจ็ดมหาแปดก็บ่มีเพิ่นว่าอันคือจะเว้านี่
อืม
บ่เจ้าบ่ได้ดอกตัวเองว่าคอยนี่อามาแต่อาจจะพรผม
แบบไหนนะประตู
เอาเรื่องเว้าฮีดบ้านของเมืองเว้านี่แหละเนาะ
อ๋อ
พวกเขาเว้าว่า คนเฮานั้นคำวิทย์ สองพันสิบห้านี่ก็สิมีบุญคนมั่นคนยืนได้นะปีสิมาเนี่ยเพราะว่าที่
อ๋อปีหิมะนี่
ปีสิมาเนี่ยกับมันฮ้อนมันเห่งแห้งโพด
มันเป็นจั่งใดเนาะตู้เนาะ
อ่ะมันฮ้อนนะแล้วมันมีมันบ่มีเสียอันการนอกกันน้ำมันเบิดไม้เบิดตอกในอันขี้ดินตอนหญ้าเนาะ
อืม
ปีหิมะนี่นะ
ปีสิมาเนี่ยแห้งนักจังวะ
เอาแหละ
อ่ะ ในสองพันสิบสี่นี่ก็ยังพอแห้งปีกี้นี่เนาะ
มันฮ้อน
มันฮ้อนนะฮะจะทนบ่ได้
อืมไฟไหม้แบบว่าเขาเอาไฟ
มันแดดแห้งเจ้าบ่มีไม้บ่มีห่ม
อืม ไม่ใหญ่มันตายมาเลยเด้
มันตายไปแหละ
คำอักทิมนะ
ทวิต ทวิตสองพันยี่สิบห้านี่เด้
คบิดช่องพระเจ้าหาเนี่ยก็สิยืนหน่อยนึงใคร
ใครแน่
อ๋
แน่ก่อน
อืม
อ
ของในปีกุลน่ะมันมันสิดีนะ
อาๆๆ
ปีกุลนี่แต่นี่ไปพอดีหกปีเนาะ
ปีกุล
อืม
ปีมะโรงเนาะปีนี้บ่
ปีมะโรงนี่แหละจะมา
มะโรง
มาเช้งนี่ สองพันสิบห้านี่
เออ มาเซ็งถึกสองพันยี่สิบห้า
เออมันก็เดือนห้าผมมันจังจังฮอด เดือนหกไปแล้วจะฮอด เดือนห้ามันก็วิทย์เนาะ
อืมเงิน
สกัดจะคานหลวงก็วิทย์ตกปีใหม่บัด
เออ
ตกปีมามาเช้งแล้ว
มาเซ็งมาโลง
สองพันสิบห้านี่เห็นว่ามันจะมาอีกแล้ว
มาโลงมาเซ็ง มาเมียมาแม่
ว่า บาดนี่ก็ยังบ่ดีอีกคำว่าคันจักย่
เว้ากันยังบ่ดี
อย่อมันยังจะก็วอกก็แวกอีกเนาะ
ย่อเฮือนนี่นะ
อืม มันใจบ่บ่ทุนนะก็วอกแวก
เออ
คำอดได้สี่ห้าปีแห่งดี หักแต่ว่าอดบ่ได้ในปีสมานี่ก็ย่อได้ในระหว่างเดือนหก
รถบ่ได้
มันก็มีแนวแก้อยู่ดอกหวะประตู
นะ
มันมันมีแนวแก้อยู่เขาว่า
ก็แก้อยู่ดอกก็ว่ามือดีอยู่มันหักปีนพอบ่ดีเนาะอืมมันมะหั่นนะ
อืมคำว่ามะ
มันมะเนี่ยบ่ดีบ่ได้หักคายกว่าปีมะโลงนี่คือปีนี่คายแน่
อื ม
คำว่าปีอันมาเชงมาแม่ไปก็ได้มัน
มาโลงมาเซ็งมาเมียมาแม่
มันมาโลงนี่มันนักแห้งเนาะฟังนะกว่า
อืม
จนว่าโลงคือก็โลงผีเลยแหละเนาะอืมของคนตายก็ใส่โลงฮะก็โลงก่อนว่านี่กันแหละ
ผูก บ่ธรรมดาเลย
อืม จังว่าคำอดใด ขึ้นเฮือนขึ้นชาติกันในเดือนหก สามสี่คำหรือเท่าใดนะได้ อืมคำหนึ่งก็ได้ห้ามแต่หกคำก็ได้ได้เห็นอย่างไรบาท
หกค่ำบ่ได้
บ่ได้แล้วมันเดือนหกเลยมันชนโคนอีกนะ
อ๋อ
อืม อืม ออกมาของเจ้าเรามือใดมันจะถือเดือนหกมันคำเท่าไรเนาะ ถ้ามันถือวันบดีเขากับบ่ย่อคำหก
สามหก
ถือวันดีก็ยากกับหกคำนะมันชนโคนเลย
สามสามหกแปดสี่
อืม คนเฮาคู่มือนี่เห็นบ่จังบ่มั่นบ่ยืน มันกลายความเฒ่าแก่โบราณเนาะ
ลื่นความบ่ประตู
เอา เอาลื่นนั่นแหละว่า แต่ฟังความ โบราณจะได้ยินบ่
อืม
เอาเพิ่นให้เราจะเรียกเขาใหญ่จ้ะแม่นบ่
แม่น
คำเห็นหน้า
ขนาดเพิ่นลูกหลายคนเพิ่นยังเลี้ยงได้เนาะ
เห็นหน้าก็ไอเสียมเออไอเสียมชื่อขุดเอา คำเห็นเฮือนก็เอาควานแสะมันยังเป็นเฮือนได้อยู่เนาะ
อันนี้
อืม
ดีกว่าเฮือนเฮาได้เพิ่นเฮ็ดเป็นชิว
แม่นแหละเอาขวนแฉะเอา
พี่รีมคาดนี่เนาะ
อืม
พี่จะมาปุ๊ก ริมไม่ค่อยช้องก็ริม
ใส่ดิ่มหมด
เสาก็ใส่ริมริมพี่
เกียนนะ
ต่ออยู่คูปีฮะ
เกียนนะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเกียนตะกี้
ก็จังว่าแหละกับ จักว่าหกสิบมาแต่ไสแล้วเนาะ
ป๊าโต
ก็มันเงึดอยู่
ขี้ตมนี่บ่คาดอกเนาะ
บ่แล้ว
งัวมันดึงใบเกวียนตีนเกวียนบักใหญ่ๆ
เอางัวแห้งเด้
กลิ้งบลุมๆๆไป
เราคนแก่ก็สิบคาแล้วเนาะ
เออ อันบ้านนี้ล้อนี่แถว แถวท่าโพแถว มันบาทอาชานี่มีแต่ล้อแล้วเขาบ่ใช้ได้งัวใช้แต่ควายทึกไหน
โอ้ เออควายนี่
ล้อตีนไม้เห็นเด้
ควายคืออยู่มันแฮงเนาะ มันใหญ่เนาะ
อ้าวมีแต่ควายและแก่เข่าแถวท่าโพเนี่ย
โอ
แต่ว่ากี้นี่เขาผูกฆ่าอันดินล้อนี่ผู้จะว่าหั่งก็มี
้ เออ
เดี๋ยวนี้บ่มีนึงติ
อืมอ่ะเขาทั้งเนื้อบ้านได้ใช้ล้อก็ขึ้นไปซื้อเบิดนี่ คนบ้านอันนี้
อื
คนบ้านเออแถวคำแห้งเนี่ยคนนาโดน
ม อืม บัดนาโดน
บักล้วนนาโดนบักล้วนมันขึ้นไปซื้ออยู่ปุ๊แถวอาจจะพรพ
อืม
หลังเธอได้คู่หนึ่งเป็น สองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นบาท
เอาแล้ว
เก่าเท่าไรเขาซื้อใหญ่คำใหญ่ก็เขาซื้อตามใหญ่เนาะ พอเราคนก็มันตีนใหญ่ได้หรอพอได้ก็ได้ไม่ใหญ่
อืม ครกก็ซื้อเดะ
คกก็ซื้ออัน
เราเห็นเขาเจ้ามาหาเลาะซื้อในบ้านเราตอนน่ะ ซื้อไปหยังครกเรา
ก็ซื้อแล้วขกตามเข่าขกเก่าเขาเอาเข่าอันเขาจะเห็นของเก่าเนาะ
เออ โอ
เขาเอาเข่าฮอลิดประพันธ์พวก
้
บ่
เกวียนก็ซื้อ ครกก็ซื้อของโบราณเพิ่นซื้อหมด
เอาเบิด อ้าวของอ้าวก็ซื้อแล้วถ้าเบิ่งว่านี่ใส่เฮานี่ก็
เออ เราว่า
จังว่ายังบ่ได้มัดไว้อันอักเท่านี่เขาถิ่มชายชายห้าฉบัดแคนไว้ มาเกินเช้าปีค้าซื้อได้อักฮะ
ซื้อหั้นแหล้ว
ฮะยังไม่ได้แคนไว้ของเรา
เขาเห็นเขาเจ้ามาหาเลาะซื้ออยู่เดะในบ้าน
อ้าว ตะกี้ที่ล้อกับเกียนเนาะเกียนก็จะบ่มีเนี่ยนะ
อืม เกวียนนี่พอแต่ว่าเกิดทันเห็น
เออโอ้ยตะกี้จะมีตะเกียนแล้วในบ้านเนี่ย
แต่บ่เห็นเพิ่นขับเด้พ่อตู้ เห็นแต่เกวียนเพิ่นจอดไว้นี่
<laughs> สิยากยังขับงัวสอง
<laughs>
โตบ่ได้เคยขี้เกียจเฮานี่เคยขี้เกียจนะเฮา
โตเนาะ โอ้ยแก้เข่าเลยเฮาเลยแล้ว
ออนเอ็ดออนเอ็ดออนเอ็ด
บ่เห็นบ่เทือนบ่อนไปนะ น้องไห้นะ
เออเออ
เฮือนพ่อเราเฮือนพ่อ
เออ
เฮือนพ่อใหญ่
ไผได้ขี้เกียจชำรถวิโก้เนาะตะกี้
เข้านะพัน พันกระบุงนะ แต่เขายังไม่ได้ปันกัน
อืม ไผได้เกวียนนี่ส่ำรถบ่
อ่ะทำโลก็ลดแล้ว
สำรวจแล้ว
เออ
ไปยืมมือ
คำย้ำแก่เขานี่จะตายบ่ได้อยู่
บ่ให้
อืม
งัวนี่จะว่าจอย
ว่าถึกคู่หนึ่งไปพี่
เอามือหนึ่งมันจะล้านเนาะ อัน
เออ โตะ
ป้าที่
บ่แม่นครับบ่หายเราต้องไปเว้านำเขา
หัวไก่ สนุกจะกินหัวไก่แล้วไอ้ต้นงัวเบิดมือเบิดเวน
อืมเจ้าเป็นเจ้าของ
หลัง หลังมือนี่สิบล้านเนาะ
แม่น
หาน่ะไปไปขอเหือขอแห้งไหน
เอา
ตะกี้มันบ่ได้จ้างเนาะมันหาหากัน
พ่อแม่สิจ้าง ลังเทื่อก็ได้ช่อยล้านนี่เที่ยวหนึ่งล้านนั่นเที่ยวหนึ่งก็ก็ยังบ่เบิด ยังบ่คำอัน
เออ
เพื่อสิ
ยังคำก่อนยังบ่บ่ทัว
แม่นเพื่อสิตีเขาแล้วก็พอเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม
ลังเทื่อเขาแก่ลาย โอ้ย
<laughs>
อันคืออันปู่ช้างก็บ่อนเฮาเช่าเมื่อนั้นอันนี้เฮือนลานเราดอก
อือ ๆ ๆ
เฮือนลาน
เออ เราบ่อยู่เนาะ
ลานไปแล้วปู่ช้างโอ้ย
เราเสียแล้วลูกหลานก็บ่จื้อพ่อตู้พาย
เขาเป็นพัน
ชวนพ่อตู้ชวนตู้บอยมื้อนั้นตู้บอยบ่เมือนำซะ
อืม
อ้อ
อัน พี่แล้วเฮาอยู่คุ้มใต้บ่เห็นเอียนยืนอยู่คนคุ้มใต้ได้มันทำไปปลุกอยู่พุ่นื
อ มไปปลูกอยู่ชนบ้านเนาะ
เออปลุกอยู่อันบ้านดงปะทูบเออดงปะทูบมันนะ
ลงประทุ
ตะกี้มันก็อยู่คุ้มใต้แล้วคุ้มเดียวกันแล้วเฮ้ยตกลงแล้วนะคุ้มใต้ยังแหละเฮาว่ะ
อืม
ขับช้างกันแต่เข้ามาแล้วมาฮอดเลยของลูกหลานแล้วเนาะโตแล้วเป็นผู้ขับ
อืม ขับเกียนบ่เจ้ากะ
ขับเกียน
เอาแล้ว
<laughs> งัวผมตัวหนึ่งมันมาจากมันอย่างแห่เนาะ
เออ
ไปมั่งหัวก็บดด้านนั่น
ประตูเคยขับเกียนติ
<laughs> ว่าเคยแหละ
อ่าออนแอดออนแอดสิติ
ว้ายเอาลก
งัวชนว่าบัดนะ
มันบ่ชน